แต่ก็กังวลไปอีกจะเข้าห้องได้ไหมเข้าไปใน area ที่เราจะนั่งได้ไหมแต่วันนี้ยิ้มมาพร้อมตลับเมตรเรามาวัดไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่าจะไปวางตรงนั้นได้ไหมเราจะเอาเข้าห้องเนาะความกว้างนี่ต้องนำมาเลยว่าเราจะเอาเข้าได้ไหมเราจะ move ได้ไหมยิ้มขออนุญาตวัดเป็นความกว้างทางด้านนู้นมาด้านนี้เลยนะคะว่าเราจะเข็นเข้าไปในห้องของเราได้ไหมตอนนี้ยิ้มเอาตลับเมตรขึงจากด้านนู้นมาด้านนี้ขนาดมันจะอยู่ที่ประมาณความกว้างตรงนี้85ถ้า 85 เข็นเข้าไปได้แล้วเนี่ยยิ้มมองว่าส่วนที่เหลือน่าจะตามเข้าไปได้อันนี้คือการวัดไซส์สำหรับความกังวลที่เราจะเอาเข้าประตูตรงนี้ได้ไหมวางตรงนั้นได้ไหมแต่เดี๋ยวยิ้มจะวัดไซส์ในเรื่องของความสูงแล้วก็ขนาดของเบาะนั่งด้วยเพราะคุณก็น่าจะอยากรู้ว่าคุณจะนั่งสบายหรือไม่ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะสิ่งที่จะให้ความสบายของเราแน่นอนค่ะนั่นคือส่วนที่เรานั่งยิ้มวัดแล้วนะคะเบาะนั่งนะคะจากด้านนู้นมาด้านนี้กว้างอยู่ประมาณ53เซนติเมตรค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะแนวลึกนะคะว่าเวลาเรานั่งมาแล้วถ้าเรานั่งเต็มก้นเนี่ยมีพื้นที่ให้เรานั่งอยู่สักประมาณ50เซนติเมตรนั่นเองค่ะ และสิ่งที่เราสงสัยนะคะว่าระดับการนั่งของเราจะคล้ายๆเรานั่งเก้าอี้สำนักงานหรือนั่งเก้าอี้พักผ่อนเรามาวัดไปด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะยิ้มลองวัดดูแล้วนะคะระดับอยู่ที่จากพื้นสูงขึ้นมา40เซนติเมตรนั่นเองนะคะต้องบอกว่าเป็นระดับสำหรับเก้าอี้พักผ่อนหรือเก้าอี้ที่เรามักจะเห็นตามร้านนวดร้านสปานั่นเองมีใครเข้าร้านนวดร้านสปาแล้วเดินออกมาไม่สบายตัวมีไหมคะ แน่นอนค่ะเป็นเก้าอี้เป็นระดับที่ใช้เพื่อความพักผ่อนเพื่อความสบายนั่นเองค่ะ มาดูระดับที่วางแขนกันดีกว่าไหนๆก็ไหนๆเนาะขอวัดตัวนี้บ้างนะคะมุมนี้ ตัวนี้นะคะจากพื้นนะคะสูงมาตรงที่วางแขนตรงนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ55เซนติเมตรค่ะ ขอวัดความกว้างนิดนึงนะคะ ที่วางแขนอันนี้ถ้าให้ยิ้มบอกเลยเนี่ยกว้างอยู่ประมาณสัก 14-15 เซนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนที่เอาไว้รับแขนเราไว้รับข้อศอกของเราเปรียบเสมือนหมอนเล็กๆ1ใบเลยค่ะ และตอนนี้นะคะยิ้มอยู่ด้านหลังของเจ้าโซฟา London มาวัดความสูงนะคะจากพื้นถึงหลังพิงด้านบนนะคะสูงอยู่ที่ประมาณ100เซนติเมตรนั่นเองค่ะต้องบอกว่าเป็นความสูงที่ถ้าเกิดว่าเรานั่งก็รับตัวรับสรีระรับแผ่นหลังแล้วก็ศีรษะของเราได้สบายๆเลยค่ะ มาวัดความกว้างกันสักนิดนึงความกว้างของหลังพิงนะคะกว้างถึง65เซนเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะคะปรับเอนนอนและอยากจะเปลี่ยนท่านอนไปนอนตะแคงนอนธรรมดาหรือมีน้องหมามานอนด้วยยิ้มบอกเลยว่าเพียงพอกับการนั่งค่ะมาที่ความสูงนะคะจากที่นั่งของเราขึ้นมาตรงหลังพิงนะคะตอนนี้ยิ้มดึงตลับเมตรแล้วอยู่ที่ประมาณสัก80เซนได้นะคะมันมี slope มาด้านหลังนิดๆนะคะตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครตั้งใจฟังก็น่าจะพอเห็นขนาดในแต่ละมุมของตัวโซฟา London